สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ดูวอลเลย์บอลสดไทยพบเกาหลีใต้ ช่อง เอ เอส Play สด ช่อง เวิร์คพอยท์ ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิกวันนี้ วอลเลย์บอลหญิงไทย เวิร์คพอยท์ ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลคัดโอลิมปิก ยังตราตรึงในหัวใจคนไทยและแฟนๆวอลเลย์บอลสาวไทยทั่วโลกหลังจากที่วอลเลย์บอลทีมชาติไทยเอาชนะวอลเลย์บอลทีมชาติโปแลนด์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลคัดโอลิมปิก สาวไทยเอาชนะโปแลนด์ สามต่อสอง เซต ยี่สิบห้า สิบแปด เจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบห้า สิบสอง แม้หนทางจะริบหรี่สำหรับการจะเป็นทีมที่ติดหนึ่งในสองทีมที่จะได้ไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีส ประเทศฝรั่งเศสแบบอัตโนมัติ แต่สาวไทยก็ยังพอจะมีลุ้นที่จะไปโอลิมปิกปารีสเกม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งพวกเธอจะต้องเป็นทีมที่อันดับโลกดีที่สุดในเอเชีย เพื่อคว้าตั๋วและต้องลุ้นให้จีนและญี่ปุ่นทำผลงานให้ได้เป็นหนึ่งในสองในรายการคัดโอลิมปิกนี้สำหรับสาวไทยอันดับแรกคือต้องไม่แพ้ให้กับ สาม ทีมชาติที่เหลือในทัวร์นาเมนต์ ซึ่งประกอบด้วยสโลวีเนีย เกาหลี และโคลัมเบีย และถ้าให้ดูจากผลงานของแต่ละทีมแล้ว สาวไทยมีโอกาสสูงที่จะชนะแบบไม่เสียเซตให้กับทีมใดเลยนับจากนี้ โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยวันนี้ ยี่สิบสี่ กันยายน หกหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบโคลัมเบียรับชมได้ทางช่อง เวิร์คพอยท์ ที วี และ เอ เอส Play ขอขอบคุณแหล่งข่าว ที นิว ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ